สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ หลังจากที่ได้ลงคลิปไปนะคะว่าทำตัวอย่างวิธีการคำนวณ การที่ได้รับส่วนต่าง หรือว่าเงินชดเชยส่วนต่างประกันรายได้ยางพารา ระยะที่สอง งวดที่หก ก็คืองวดสุดท้ายนี้แล้วนะคะ บางท่านก็บอกว่าอยากจะให้ทำวิธีการคำนวณก็คือจำนวนหนึ่งไร่ถึงยี่สิบห้าไร่จะได้เท่าไหร่ คนกรีดเจ้าของสวนนะคะจะได้เท่าไหร่ ก็เลยทำคลิปนี้ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตารางนะคะ ซึ่งได้ทำตารางไว้ให้ดูกันชัดๆ ชัดเจนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ยังไงก็ขออภัยท่านที่ทราบแล้วนะคะว่าตัวเองได้เท่าไหร่ แต่ว่ารอบนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อคนที่ยังไม่ได้รู้นะคะว่าตัวเองจะได้รับเงินเท่าไหร่สำหรับเงินส่วนต่างประกันรายได้ยางพาราในงวดที่หกนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตารางพร้อมกันเลยนะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่กันบ้าง ได้น้อยนะคะ ยอมรับเลยว่าได้น้อยค่ะ แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะ